สวัสดีครับ มื้อนี้พ้อกันอีกแล้วเนาะครับเนาะ กับ B-MED Shop มื้อนี้เฮาสิพาไปเบิ่งเตียง เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งเตียงเดี๋ยวสิรีวิวเตียง เตียง BM8 ว่ามันมีอิหยังแหน่ มันโครงสร้างมันมีหยังแหน่ ประโยชน์มันมีหยังแหน่ ไอ้ของเสริมมีหยังแหน่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเลยครับ
ครับ ตัวนี้ก็สิเป็นเตียง BM8 เนาะครับเนาะ สิเป็นเตียง BM8 สิเป็นเตียงมือหมุน3ไกนี่ครับตัวนี้ อันนี้แหละครับนี่ ไอ้มือหมุน มันสิเป็นไกเนาะครับเนาะ โครงสร้างเตียงตัวนี้ก็สิเป็นเหล็ก พ่นสีอีบ็อกซี่เพิ่นว่ากันสนิม บ่มีการขึ้นสนิมเลย หัวท้าย ก็สิเป็นหัวท้ายโฟเมก้าสีขาว โครงสร้างราวเตียงเนาะครับราวเตียงสิเป็นสแตนเลส สิเป็นราวสแตนเลส ล้อเป็นล้อ5นิ้วข้างล่าง มา4อัน ไว้สำหรับเลื่อนเนาะครับเนาะ ส่วนเตียงตัวนี้มีเสริมมาก็สิเป็นที่นอน4ตอน ที่นอน4ตอนก็สิเป็นสีฟ้าๆนี่แหละครับ เอาไว้ให้ผู้ป่วยเพิ่นนอน สามารถปรับหัวปรับท้ายได้สะดวกสบายเนาะครับเนาะ เนี่ยครับ เตียง BM8 สวยงามโครงสร้างสแตนเลสอย่างดี พวกราวพวกหยังเป็นสแตนเลส พวกข้างล่างก็สิเป็นเหล็ก พ่นสีอีบ็อกซี่
เป็นไหนๆแน่ครับ พาไปเบิ่งเตียง BM8 คันสนใจ ก็สั่งซื้อได้เด้อครับเด้อ สวยงาม แถมที่นอนให้พร้อม เดี๋ยวเทื่อหน้ามีอิหยังดีๆเดี๋ยวสิมานำเสนอให้ มื้อนี้ขอตัวเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ